สวัสดีค่ะทุกคน Salut ตอนนี้นะคะติ๊กอยู่ที่Massif Central นะคะ ขึ้นมาทางภาคกลาง อากาศเช้านี้อยู่ที่ เก้า องศา วันนี้โปรแกรมของเราจะไปที่เป็นทะเลสาบปาวังนะคะ แบบย่าน Massif Central นะคะ จะมีแต่ภูเขาหัวโล้น <laughs> เป็นเขาเรียกว่าลุ่มแห่งภูเขาไฟเนาะ ไม่ค่อยมีต้นไม้ จะเป็นทุ่งหญ้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่นี่จะเป็นที่เลี้ยงวัว เป็นหญ้าเลี้ยงวัวเลยแหละนะคะ แล้วก็จะมีชีสโฟมาสเยอะแยะมากมาย ถ้าใครได้มาเที่ยวฝรั่งเศสก็อย่าลืมย่านนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีต้นไม้แต่ก็เป็นเสน่ห์ของภูเขาหัวโล้นอ่ะ เออ สวยงาม Alors aujourd'hui, il fait beau, il y a du soleil. On voit le lac Pavin dans euh, dix-sept kilomètres. อืมเราเตรียมอาหารมาปิกนิกด้วยนะ อืม เราจะหาที่เหมาะๆนั่งกินข้าวกัน ข้างริมทะเลสาบ ทะเลสาบแห่งนี้นะ เป็นปล่องภูเขาไฟนะคะ แล้วก็มีตำนานมากมายที่กล่าวขานกันถึงทะเลสาบนี้ ทะเลสาบนี้กว้างนะ ไม่ใช่เล็กๆนะคะ อย่างกว้างเลยนะ มีปลาเยอะมาก โดยเฉพาะปลาเท้าโอ้ยมันจะมีเส้นทางเดินไปเรื่อยๆนะระยะทางของทะเลสาบนี่นะคะ ประมาณ สาม กิโลเมตรนะ เส้นทางสะดวกมากๆเลยนะ เขาทำทางไว้อย่างดีสะอาด เดินได้นะ ไม่แน่ใจว่าเขาห้ามตกปลาหรือเปล่า แต่ปลาเยอะมากเลย แล้วก็ไม่มีเรือ ไม่มีเรือลงไปพาย ไม่มีใครตกปลาให้เห็น เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาห้ามหรือเปล่านะ น้ำใสมาก เป็นสีมรกตเลย สีเขียวใส เขียวอมฟ้าสวยมากค่ะ ตรงนี้น้ำสวยมากเลย ลา น้ำใสมากๆ